สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็ พามาดูนะครับน้ำตกหลีผีนะครับที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เมื่อกี้ก็ เป็นสะพานนะครับสะพาน ประเทศลาวก็เรียกว่าขัว นะครับเดี๋ยวกำลังจะพาจะ ไปน้ำตกหลีผีนี่เป็นน้ำตก ที่เชื่อมนะครับระหว่าง แม่น้ำโขงจะลงไหลไปยังประเทศกัมพูชานะครับทีนี้ก็กำลังจะไปยัง กัมพูชา เขมร ครับเดี๋ยวอาจจะต้องเดินเข้าไปสักระยะหนึ่งนะครับ เราจะ เล่าให้ฟังนะครับ น้ำตกหลีผี นะครับ น้ำตกหลีผีมีอีกชื่อหนึ่งนะครับน้ำตกสมมิตรนะครับ น้ำตกสมมิตร นะครับเป็นน้ำตกที่ขึ้นชื่อนะครับของลาวใต้เขาเรียกลาวใต้นะครับ ลี คำว่าหลีผี หลีมันเป็นเครื่องจับ ปลานะครับ เป็นเครื่องจับปลานะครับชื่อหลี ผีนี่น่าจะเป็น ผีก็คือศพนะครับ เป็นที่ดักจับศพนะครับคนตายก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ ทหารฝรั่งเศสนะครับสมัยช่วงสงครามนะครับ ก็ตกน้ำตายที่ไหลก็จะมาติดนะครับที่ ลีที่เขาไว้ดักปลานะครับก็จะมาติด นะครับตายมาจากน้ำโขงตรงไหนก็จะมาติด ที่จับปลาของชาวบ้านที่นี่นะครับ นะครับเดี๋ยวผมเอา ตำแหน่งของแผนที่ให้ดูนะครับ เนี่ยกำลังจะเดินไปแล้ว นะครับ เพราะว่าเหมาะที่จะมาช่วงเดือน ธันวาคมนะครับ น้ำมันจะเยอะเอ้ยน้ำมันจะเยอะน้ำน้อยไม่แน่ใจแต่ว่าน้ำมันจะเป็นละออง สีขาวสวยงาม นะครับตามคำแนะนำนะครับของ สถานที่ท่องเที่ยวเขานะครับ สถานที่ท่องเที่ยวเขา เนี่ยนะครับ เฮ้ย เนี่ยนะครับ เราอยู่บริเวณที่เป็นจุดสีฟ้านะครับเนี่ย นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะใหญ่มากเนี่ยบริเวณลำน้ำที่เราอยู่เมื่อกี้ก็จะแค่เส้นตรงที่นิ้วโป้งผมชี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นี่ เมื่อกี้เราอยู่ตรงคอนเนี่ยนะครับตรงคอนครับว่าคอน นะครับดอนเดชคอนเนี่ยนะครับ เล็กๆเองนะครับนี่ตรงนี้ที่เราอยู่ทีนี้ก็จะมาตรงนี้เนี่ยจะใหญ่ทีนี้จะกว้างใหญ่ขึ้น นะครับจะกว้างใหญ่ขึ้น นะครับ เนี่ยนะครับ สามารถเดินเข้าไปดูได้ ใกล้ๆเลยนะครับเดินเข้าไปดู ติดชิดกับน้ำตกนะครับเนี่ยนะครับ โอ้ยากนะครับที่จะล่องเรือผ่านไปได้นะครับที่เขาบอกว่าทหารฝรั่งเศสยังเอาเรือไปไม่ได้ นะครับก็ดู สภาพหน้าตาของน้ำตกเขาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็มีผู้ที่มาลองของอยู่ก็เยอะอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ เขาจะมีสถานที่ให้เล่นอยู่นะครับเห็นเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ยังมีคนอยากลองของนะครับแล่น เรือ แล่ง ลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ อันตรธานหายไป นะครับกับแม่น้ำก็เยอะ นะครับสำหรับผู้ที่ นะครับอยากพิสูจน์ นะครับบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็ได้ ไปกับสิ่งที่พิสูจน์นะครับ แล้วค่อยว่ากันใหม่อีกที นะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเราได้อยู่อย่างใกล้ชิด นะครับริมแม่น้ำเนี่ยนะครับ นะครับ เนี่ยนะครับน้ำแรงมากนะครับดูนะครับ นะครับ กระแสน้ำ อันเนี้ยข้ามภูเขาภูเขาที่ผมชี้ให้ไปเนี่ยก็เป็นเขมรแล้วนะครับ เป็นเขมรแล้วนะครับ เนี่ย เดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จก็จะถ่ายภาพเก็บไว้ สักหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ผมเดินเข้ามาบริเวณใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู อีกตำแหน่งหนึ่งที่เป็นตำแหน่งชมนะครับตำแหน่งชมที่เป็น สำหรับชมน้ำตกที่จะเห็นมุมกว้างกว่านี้นะครับ ก็จะมีสะเก็ดน้ำนะครับ ที่กระเด็นขึ้นมาโดนตัวอยู่นะครับ เนี่ยนะครับหินก็สวยนะครับ เนี่ยนะครับหินเนี่ยเหมาะที่จะเอาไปไว้ประดับ ในตู้ปลานะครับ จัดสวนมากนะครับ ลวดลายของหินนะครับ สัมผัสดู texture ก็โอ้ย นะครับธรรมชาติเนี่ยนะครับ แต่ถ้าไม่มีหินก็ซื้อโฟมได้นะครับ สำหรับผู้ที่จัดตู้ปลา ผมก็จะชอบสไตล์หินอย่างนี้
ยิ้มสยาม
นี่นะครับ
1 2 3เก่งมาก
นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนที่เป็นตำแหน่งที่ เขาทำไว้ยื่นออกไปนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ จะเดินไปไกลหน่อย เนี่ยนะครับ บริเวณนี้ก็เป็น ไหลมาจากห้วยอีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ไหลลงไปรวมกันตรงนี้ แล้วก็มุ่งสู่ประเทศเขมรแล้วก็ไหลลงทะเล แม่น้ำทุกสายนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับไม่ว่าจะมาจากไหนก็ ไปจบอยู่ที่ทะเลอยู่ดี นะครับเหมือนกับ ทุกคนนะครับ ก็มีปลายทางอยู่แล้วไป กันต่อนะครับ จะพาไปดูวิวอีกที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะขออนุญาต นะครับจบไลฟ์ก่อนแล้วก็จะถ่ายภาพ นะครับสวยๆนะครับ ที่นี่ก็ถือว่าเขาก็ยังรักษาความเป็นธรรมชาติไว้ได้ดีนะครับ ถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็จริงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไปเมคสถานที่ให้มาก นะครับ ถ้ายังคงความเป็นธรรมชาติ ไม่เต็มเปี่ยม เนี่ยจะพาไป นะครับลาน นะ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านบนนะครับ ด้านบนฝั่ง ใครจะมาก็ช่วงเดือนพฤศจิกาเดือนธันวานะครับเหมาะ นะครับอากาศก็หนาว นะครับ ไม่มีฝน นะครับ เนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจนะครับน้ำน่าจะขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าจะไม่ขึ้นถึงขนาดท่วม นะครับเพราะว่าถามคนในพื้นที่อยู่นะครับก็จะขึ้นมาประมาณนี้แหละครับประมาณที่เราที่พื้นที่เราเหยียบอยู่ แม่เงินนะครับสาธุครับแม่เงิน นะครับ เดี๋ยวจะมีต้นโพอยู่ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะความเมตตาของหลวงตาด้วย
ครับสาธุครับนะครับ ญาติธรรมนะครับมาด้วยกัน นะครับ เดี๋ยว ก็วันนี้ไม่มีแดดนะครับถ่ายรูปโอเคเพราะว่า มันจะไม่ย้อนแสงนะครับก็ยังถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ ระวังระวัง ระวังตกตรงนี้นะ ไม้มันไม่ครบ
มาจากไหนครับ
เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ โอเคนะครับ ก็ ขออนุญาตนะครับ พาชมบรรยากาศ นะครับ แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ บรรยากาศ นะครับ กิจนิมนต์สปป.ลาวนะครับ ก็ พระคุณเจ้าก็มาเป็นบางท่านนะครับ อย่างหลวงตาครูบาชายแม่ชีเจิ้นก็ไม่มานะครับ ก็ น้ำตกหลี่ผีนะครับ อยู่ที่ลาวนะครับ อยู่ที่ลาว น้ำตก ลองสามารถที่จะ search ใน Google ดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียด นะครับเป็นน้ำตกหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศลาวนะครับลาวใต้ เพราะว่าตรงนี้ก็ติดกับเขมรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่ นะครับ ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปสถานที่แห่งไหนก็จะถ่ายทอดบรรยากาศให้ได้ชมด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตนะครับ จบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายภาพก่อนนะครับขอสวัสดีครับทุกท่านนะครับ